าม
ยอหัตถา วันตากราบน้อม มือแทนดอกซอม มธุบุปผา ยกมือสิบนิ้ว กายกิ้วเกศา ตัวน้องจะมา อู้จ๋าข่าวซอย เรื่องปีใหม่เมือง รุ่งเรืองเป่งปอย ปากันฟังกอย ที่สัน เจียงใหม่รัฐา บ่ว่าทุกจัน ฮ่วมกันตีหัน ข่วงลาน ต้าแปแห่งนั้น สนุกสนาน มีการจัดงาน สืบสานเน้อเจ้า ต้อนฮับเทพี มีมาเก๊าเงา นางสงกรานต์เฮา คึกคัก มีฟ้อนหลากหลาย มากมายแต่ตัก ก๋องตึงนงหัน นำมา ฟ้อนเล็บอ่อนช้อย เป็นถ้อยงามตา ลวดลายลีลา หาไหนเพียบได้ แต่งตัวปืนเมือง เหมาะดีแต่ใบ ห่มผ้าสบาย เรียบร้อย เก้าผมสมเปิง เอื้องเพิ่งดอกน้อย เนบหย่อนห้อยลงมา ก่องสะบัดใจนั้น ม่วนงันนักหนา ก่องปูเจปูจา นำมาตีหัน ม่วนงันสุขขี บ่มีกีดกัน คืนสิบสองยันถึงเจ้า มีกาดมั่ว ครัวหอมนั้นเล้า ใส่บาตุเจ้า พระเนน ทำบุญตอนเจ้า เข้าตามหลักเกณฑ์ บ่มีเบี่ยงเบน จุ้มเย็นเน่อเจ้า ผู้ว่าเปิดงาน สืบสานแบบเบา ปีใหม่เมืองเฮา เด่นชัด สังขารล่องนา ปากันเพววัด ปาดกวาดบาน กลางกอง บ่ฮื้อมีไว้ ใบไม้ใบตอง กะล่างกลางกอง ฮื้อมันหมดเสียง ล้างโบสถ์วิหาร กวาดลานวัดเกลี้ยง และยังบ่เปียง เต้านั้น ป้ากั๋นขนทราย มากมายหลายจั๊น จ้วยกั๋นหั้นเดิมมา ก่องไว้ลานวัด เด่นชัดงามต๋า เจดีย์ทรายนา เตรียมดาไว้ท่า บางวัดแข่งขัน ฮื้อหันต่อหน้า เจดีย์ไผจา งามนัก สิบสี่วันเนา หมู่เฮาหยุดพัก จักจวนกั๋นได้ดาตาน วันรวมญาติแต๊ ตึงลูกตึงหลาน จิตใจ๋เบิกบาน จ้วยกั๋นเน่อเจ้า ห่อข้าวหนมกั๋น ไปตานขันข้าว ตานหาญาติเฮา ตี้วัด ป้อแม่ปิต๋า ตี้ต๋ายภาคปัด ปฏิบัติอย่างอี้เดิมมา วันพญาวันนั้น ปากั๋นสรรหา จ้อตุงนำมา ปักก่องทรายได้ ตานเจดีย์ทราย วัดเหนือวัดใต้ ตามประเพณีไป ตามนี้ สิบหกปาดปี บ่มีลบลี้ ทำกั๋นจะอี้มานาน พิธีลดเคราะห์ ฮื้อลูกฮื้อหลาน และมีก๋านตาน ไม้ก๊ำเน่อเจ้า ไม้ก๊ำสลี มีมาเก๊าเงา ต่ออายุเฮา ยืนนัก สนุกสนาน แห่กั๋นคึกคัก จักจวนเผ่าผู้ ผู้นำ ตุ๊เจ้าตี้วัด จัดงานประจ๋ำ พ่องฟ้อน พ่องลำ ไปก๊ำผู้เจ้า ประเพณีมีมาเก๊าเงา ขอจบลงเอาเท่านี้ ไขขียานำมากล่าวจี จบเพียงเท่าอี้ เอวัง ปริปุณณัง ฮื้อฟังเท่าอี้ จบเพียงเท่านี้ก่อนแล นายเฮย